ขอสวัสดีทุกท่านยามเย็นนะครับผมเย็นวันวิสาขะ
ท่านอ๋องเซี่ย
อาสาฬหบูชานะครับทุกท่านเย็นวัน
ตามสบาย ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
อาทิตย์ที่
ตอนนี้ทัพใหญ่เยนซุนกำลังจะบุกโจมตีพวกเรา
อาทิตย์ที่ห้านะครับผม
ข้าทราบ เพราะเหตุนี้จึงรีบเดินทางกลับมาชาง
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองหกสิบสาม
ข้าสร้างค่ายกล
นะครับทุกท่านเวลา
ไว้รอบๆชางอันแล้ว
สองทุ่มนะครับทุกท่านเนี่ยลูกๆเราลุกแล้วนะครับผมจากการนอน
ท่านอ๋องเซี่ยคงส่งตัวท่าน ไปที่หน่วยชางอันแล้ว
กระด้งนี้จะผสมนะท่านเป็นนอนสองแล้วก็ไวนอนสามนะครับทุกท่าน
เจ้าเองยังเอาสมบัติของตระกูลอี้เหวินมาใช้แล้วข้ายังจะให้มันไร้ไปอีก
พอเราเคาะรวมกันเห็นไหมเขาจะมีค่าของเขาที่ลอกนะครับผม
ต่อให้ใช้สมบัติข้าจนหมดก็ไร้ประโยชน์
ลอกคราบสีน้ำตาลที่อยู่ใน เปื้อนกับใบหม่อนนะครับ
งั้นก็ต้องพึ่งพากลไกของเจ้า
หิวจัดมากเลยนะครับทุกท่านดิ้นดุกดิกดุกดิกครับผม
ข้าเชื่อว่ากับดักเหล่านี้คงทำให้พวกหมาป่าบาดเจ็บ
กระด้งนี้ถ้าเราแยกตอนนอนใหญ่ก็จะได้ประมาณห้ากระด้งอยู่นะครับผม
ต่อให้เป็นกลไกที่ยืดหยุ่น ก็ตั้งไว้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
ได้ห้ากระด้งอยู่
เหวยเสี่ยเทียนยึดเจียนเหวย
แล้วเขาก็โตอ้วนขึ้นเพราะมันมีไหมสองรุ่นแล้วก็รุ่นเล็กอีกรุ่นหนึ่งอยู่นะครับผมอยู่ด้วยกันมีสามรุ่นนะครับทุกท่าน
เยสุ เข็นฆ่าที่ชาง สุดท้ายที่โชคร้ายต้องฆ่าประชาชนทั่วไป
เราเคาะรวมกันนะทุกท่านเขาไม่ใช่ไหมรุ่นเดียวกันพอดีว่าตอนที่ไข่ออกนี่คือพอดีมันบางเนาะรุ่นนี้เราก็เลยเคาะรวมกันนะครับผมทานเป็นไข่ฝากนะครับผม
ท่านพูด ไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีกแล้ว ทัพใหญ่เยียนซุน
สวยนะครับทุกท่านเรากำลังฝึกให้เขาเนาะ
หลักฐานพวกเขา
ไม่มีตายนะครับผมไม่มีตายเพราะว่าปกติถ้าเคาน์เตอร์เขาจะเริ่มเห็นตอนนอนสามนะครับทุกท่านนะครับผม
จีซัน ฆ่าล้างเมือง หลายเมืองแล้วไม่กลายเป็นเมืองร้าง
แล้วก็จะเป็นนอนใหญ่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราต้องดูว่าจะมีเตอร์ไหมแต่ว่าที่เราเลี้ยงมาจะไม่เจ็บป่วยนะครับผม
คิดไม่ถึงว่าเจ้าหมาป่าน้อยกลับโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เหตุการณ์บนแท่นจิวโย ทำให้เขาเปลี่ยนไป